เขาอยากบอกอะไรกับเราไหม แล้วก็อยากบอกว่าอะไรนะคะ ขอไพ่บอกที เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนที่คุณนึกถึงนะคะว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่า The Star ออกมาใบแรกนะคะ พลังงานของคนราศีกุมเนาะ เป็นคนที่มีความสันโดษนะคะ ชอบอยู่คนเดียว ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม เป็นคนที่มีจินตนาการนะคะ มีความเป็นศิลปินนะคะ The High Priestess นะคะ พลังงานของคนราศี พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันเนาะ เป็นคนที่คาดเดาอารมณ์ค่อนข้างยากนะคะ สองขั้วสองอารมณ์นะคะ ดูมีความลับ มีบางอย่างที่ลึกลับ น่าค้นหา คาดเดาอารมณ์ไม่ได้นะคะ แล้วก็พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ ชีวิตของเขาช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาอยากบอกอะไรเราไหม แล้วก็อยากบอกเราว่าอะไรนะคะ ควีนถือถ้วยนะคะ เป็นคนอ่อนไหว เชื่อมั่นในความรัก 7 เหรียญนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยคบกันมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็มีการนิ่งเงียบจากกันไปเนาะ แต่ว่าความรู้สึกที่มียังคงเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ได้ดูแลกันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อกัน แต่ก็ยังคงเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ ดูความเป็นไปของคุณอยู่เสมอ ยังอยากเป็นครอบครัวนะคะ ยังอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ 10 ถ้วยเนาะ คุณเป็นเหมือนที่พักใจที่พักพิงนะคะ เป็นคนที่เขาอยากใช้ชีวิตด้วยนะคะ อยากตื่นขึ้นมาแล้วเจอคุณเป็นคนแรกนะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขา คิงถือถ้วยนะคะ ความรู้สึกที่มียังคงมั่นคงเหมือนเดิมนะคะ 4 เหรียญ ยังคงเก็บกอดความรู้สึกนี้ไว้เหมือนเดิมนะคะ รักยังไงก็ไม่ได้เสื่อมคลายนะคะ แล้วยังไงอีก อยากติดต่อมาหา อยากเดินทางมาหา คุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ ตอนนี้ มีการเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆนะคะ แล้วก็ไม่เคยเลยที่จะไม่คิดถึงคุณนะคะ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าตัวเขามีการอยู่ลำพังอยู่คนเดียวนะคะ ใช้ชีวิตสันโดษเนาะ แล้วก็ชีวิตเหมือนพบเจอปัญหานะคะ 8 ดาบ เหมือนหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่างไม่ได้นะคะ แล้วก็ The High Priestess เป็นคนสองขั้วสองบุคลิก เป็นคนที่คาดเดาอารมณ์ไม่ได้ ไม่รู้ว่าคิดอะไรนะคะ แล้วก็มีความอ่อนไหว ในความรู้สึกด้วยนะคะ มีความลังเลไม่แน่ใจนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะไม่ถึงขั้นเลิกกันหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่าความห่างไกลเลยทำให้มีความไม่เข้าใจกันนะคะ มีการหยุดพูดหยุดคุยแล้วก็รอดูปฏิกิริยาของคุณหรือ action ของคุณนะคะว่าถ้าไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้ดูแลกัน คุณจะเป็นยังไง อาจจะต่างคนต่างอยู่เพื่อรอดูว่าคุณทั้งสองคนจะคิดถึงกันไหม จะอยู่ได้หรือเปล่าโดยที่ไม่มีกัน เขาอยากบอกอะไรกับเราไหม เขาอยากบอกคุณว่าถึงแม้ว่าจะเงียบหายกันไป หรือว่าหยุดพูดหยุดคุยกันไป ตัวเขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม คุณก็ยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาเหมือนเดิมนะคะ ยังคงเฝ้ามอง ยังคงคิดถึง แล้วก็ยังคงเก็บใจไว้ให้คุณอยู่นะคะ